ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ก็วันนี้ Sompong Travel ก็ จะมาให้คัมภีร์หวยนะครับหวยเทวดานะครับผมซึ่ง ผมเก็บไว้นานนะครับก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับให้มานะครับ ซึ่งก็เก็บไว้คนเดียวมันก็ไม่ดีครับก็อยากจะแชร์หรือว่าแบ่งให้ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนฝูงได้ดูกันนะครับ ก็เป็นคัมภีร์ที่ให้มานะครับผมซึ่ง มีเลขอยู่สิบหลักครับ ก็ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สามยันเลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าคัมภีร์ที่อาจารย์ให้ท่านอาจารย์ให้มาเนี่ยเป็นเป็นเป็นยังไงนะครับผม ก็เป็นแผ่นเล็กๆนะครับแต่ว่าผมเขียนเป็นตัวหนังสือตัวใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าคัมภีร์ที่อาจารย์ให้มามันเป็นยังไงนะครับผมนะครับก็ไม่ห่วงครับผมนี่ก็จะแบ่งๆกันไปนะครับผม นี่นะครับเรามาไล่ตั้งแต่ หลักหลักหลัก หลักหนึ่งนะครับผมนี่นี่คือหลักนะครับผม ก็หลักหนึ่งก็จะเป็น เลขที่ถ้าเกิดเราได้เลขหลักหนึ่งมาแล้วก็ใส่ไปเลยครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับผมแล้วก็หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะครับ ส่วนหลักสองนะครับผมก็สอง สอง สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะครับผม ก็หลักสามนะครับผมก็สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 หก สาม สาม เจ็ด สาม เก้านะครับ หลักสี่ก็ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เก้านะครับผม สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะครับ ส่วนหลักห้านะครับผม ก็จะเป็นห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับนี่คือหลักห้านะครับผมตามหลักไปนะครับผม ก็ไล่หลักกันไปนะครับผม ช้าๆนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับหลักหนึ่งหลักสอง นะครับหลักสาม นะครับหลักสี่ นะครับหลักห้านะครับผม ต่อไปเราก็จะไปไล่หลักหกนะครับผม นี่ก็คือหลักหกนะครับผม หลักหกนะครับผมก็เป็นหก สองนะครับ หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้านะครับ นี่นะครับผม หลักเจ็ดก็จะเป็นนะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด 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 เก้านะครับให้ซื้อตามนี้นะครับผมถ้าเราได้หลักมานะครับผม นี่ครับไล่หลักนะครับผมเป็นเป็นคัมภีร์ครับที่ซึ่งอาจารย์ให้มานะครับผม ส่วนหลักแปดนะครับผมก็จะเป็นเลข แปด หนึ่งนะครับแปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด แปดนะครับผมนี่คือหลักหลักแปดนะครับผม นะครับ หลักเก้านะครับต่อไปหลักเก้านะครับ หลักเก้าก็จะเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เก้าแปดนะครับผม หลักสุดท้ายก็คือหลักศูนย์นะครับผม นี่นะครับผมก็คือศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์แปดนะครับ นี่นะครับผมก็ถ้าเกิดเราได้เลขหลักมาหลักหนึ่งนะครับทำเป็นเลขเลขวิ่งมาหรือว่าเลขหลักหลักหนึ่งมาเนี่ยแล้วให้เราซื้อตามนี้เลยครับผม ไม่มีพลาดครับนี่คือสูตร คัมภีร์หวยเทวดานะครับผมซึ่งอาจารย์ให้มาผมก็อยากจะแบ่งปันนะครับแชร์ให้เพื่อนฝูงหรือว่า เอฟ ซี ของ Sompong Travel ได้เอาไปใช้กันนะครับผมนะครับถ้าเกิดว่าเราชอบเลขหนึ่งนะครับหรือว่าได้เลขหนึ่งมาเงี้ยเราก็ปักเลยนะครับผมนะครับได้เลขสองมาแล้วก็ปักเลยครับ สองสองสองสี่เงี้ยฮะได้ได้เลขสามมาแล้วก็ปักเลยนะครับผมก็อย่าลืมกลับนะครับบนล่างนะครับผม นี่นะครับ เลขสี่นะครับก็ตามนี้ครับผม เอฟ ซี ก็ค่อยๆดูไปแล้วก็ เขียนไปด้วยนะครับผมนะครับ หลักห้าก็ห้าหนึ่ง ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ หลักหกอีกครั้งนะครับผม หกสี่ไอหกสองหกสี่หกห้าหกเก้านะครับ หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะครับ หลักเจ็ดก็ตามนี้นะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ อันนี้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมให้ซื้อนะครับ ให้กลับด้วยนะครับผม ถ้าได้หลักหลักหนึ่งมาครับมาชอบเลขแปดอย่างเงี้ยแล้วก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามไล่เลยนะครับผม แล้วก็กลับด้วยนะครับผม หลักเก้าก็ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะครับ เก้าสี่เก้าห้าเก้าแปดหลักศูนย์ถ้าเกิดศูนย์มาก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์แปดนะครับ นี่ครับตามนี้เลยครับผม เอฟ ซี ครับ นี่คือสูตร หวยนะครับซึ่งอาจารย์ให้มานะครับผมไม่ไม่ไม่หวงนะครับผม ก็ จริงๆมันก็มีนะครับเป็นเล็กๆเนี้ยกลัวว่าจะมองไม่เห็นนะครับ ก็เลยต้องเขียนขึ้นมาใหม่นะครับนี่คือ Sompong Travel เก็บไว้นานมากครับ ก็ตามนี้ก็คือไม่ค่อยพลาดนะครับอย่างงวดที่แล้วมันออกอะไรฮะสามแปด สามแปดมีไหมแปดสามเจ็ดสามเนี่ยเจ็ดสามนะฮะ สามแปดแปดสามนะฮะมีครับสามแปดแปดสามเงี้ยส่วนหลักสามไม่มีครับ นะครับสามแปดแปดสามนะครับสามเก้า สามเก้ามีไหมมีครับ นี่ฮะสามเก้าครับ สี่แปดมีไหมมีครับ เจ็ดเก้ามีไหมครับมีครับนี่ฮะอย่างเงี้ยฮะ ก็คือเป็นสูตรนะครับผม หนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งห้าครับหนึ่งห้านะครับ สองยังไม่ค่อยออกครับงวดนี้ครับแปดสี่สี่แปดนะครับ อันนี้ห้ายังไม่มานะครับผม ห้าเจ็ดห้าสี่ห้าแปดห้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับห้าหกนะครับหกห้ายังไม่มาครับศูนย์ศูนย์สามมาแล้วครับ นี่ครับศูนย์สามมาแล้ว ศูนย์เจ็ดยังไม่มาไม่มีครับ อ่ะโอเคครับ เอ่ออันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็คือให้สูตรกันไปนะครับเอาไปใช้นะครับผมใครสำหรับใครชอบหลักได้เลขมาเลขหลักถ้าเกิดชอบหนึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ไล่ตามนี้นะครับผม นี่ครับผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปหน้านะครับอาจจะเป็นหวยบางเมืองนนท์นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ